สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้นะคะ คุณแม่จะมาเว้าถึงเรื่องอ่า เรื่องเหตุการณ์ของเมื่อคืนนะคะ งานเมื่อคืนว่าเป็นจังไดนะคะ คือจังสี่เนาะคืองานเนี้ยมันเป็นงานยักษ์ festival ใช่ไหมคิวเฮาแสดงน่ะก็คือตีสามถึงหกโมงเช้าเวที ร้องเพลงแรก ร้องเพลงแรก แล้วร้องเพลงที่สอง ก็มีคนมากระซิบบอกว่า จบเพลงนี้แล้วลงเลย ใครก็งง คนที่มาดูอ่ะ เพลงนี้จบให้ลงเลย เพราะว่ามีคนร้องเรียนตำรวจมาทั้งโรงพักเลย คนที่รอดูเรารู้ไหมว่ามาจากปราจีนบุรี ก็มีมาถึงงานตีสอง เพื่อที่จะมาสอดแจ้งเจะเข้าใจบ่ว่า งานอ่ะเขาโปรโมทไปว่าสอดแจ้งหกโมงเช้าแล้วแฟนคลับฉันล่ะก็สิข่อยลงเลยมันเอ้ยมันบ่ได้อ่ะอยากห้องอยากไห้พี่น้อง วงอื่นเล่นมาบ่มีปัญหาพอหมู่ข่อยขึ้นปั๊บ มีปัญหา บอกว่าบ่ให้เล่นเล่นต่อบ่ได้อ่ะมันก็มีคนเข้าใจและไม่เข้าใจ เล่นต่อก็บ่ได้ หยุดก็ take care ความรู้สึกแฟนคลับพอต่อข่อยย่างลงเวทีปั๊บพี่น้อง เก้าอี้ลอย แก้วลอยน้ำแข็งอีหยังแน่ลอย วุ่นวายไปเบิดเลยพี่น้องไง บางคนด่าเรา ต้องขอบคุณคนที่เข้าใจพวกเราด้วยนะคะ
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
หลังจากมีดราม่าโดนแฟนคลับปาแก้วโยนขวด แพรวพราวแสงทองนะคะ น้ำตาไหลเมื่อนาริตะบอกแม่สู้ๆนะ หลายคนนะคะคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับสาวหมอลำชื่อดังแพรวพราวแสงทอง หมอลำยอดกตัญญูกับสามีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบิ๊กบ่าวอุดรพาเพลินนะคะ ที่มีเจ้าตัวน้อยที่น่ารักชื่อว่าน้องนาริตะทำเอาหลายๆคนเนี่ยอดหลงใหลในความน่ารักกันไม่ได้เลยจริงๆ ถึงแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะมีงานมากมายนะคะ แต่ก็ยังเติมความหวานให้กันตลอด ล่าสุดนะคะวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมา ก็มีประเด็นดราม่านะคะ โดนแฟนคลับปาเก้าอี้ปาขวดปาน้ำ หลังจากที่ต้องหยุดการแสดงคอนเสิร์ตเฟสติวัลกลางคันนะคะ และหมอลำแพรวพราวเนี่ยก็ได้ออกมาไลฟ์สดขอโทษ แฟนคลับถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าเป็นเหตุสุดวิสัยที่ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะตัวหมอลำแต่เป็นเพราะใน ท้องที่มีการร้องเรียนนะคะ และเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องให้หยุดการแสดง และทางเรสนะคะก็ต้องทำตามมาตรการนะคะ ก็อยากจะให้แฟนคลับเนี่ยเข้าใจด้วยว่าเป็นเหตุสุดวิสัยที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น ซึ่งตัวแพรวพราวนะคะ ก็เข้าใจความรู้สึกและฟีลของแฟนคลับดีว่า เสียเงินซื้อบัตรแล้วก็อยากชมการแสดง ทางแพรวพราวนะคะ และคณะเนี่ยก็ต้องขอโทษแฟนคลับทุกคนมาณที่นี้ด้วย และหลังจากประเด็นดราม่าดังกล่าวนะคะ วันนี้แม่แพรวพราวเนี่ยก็ได้กำลังใจดี จากลูกสาวตัวน้อยน้องนาริตะนะคะ ที่วิดีโอคอลมาเติมกำลังใจให้ และบอกว่าแม่จ๋าสู้ๆนะและเราจะดูความน่ารักสดใสของน้องนาริตะกันจ้า
บอกแม่ก่อน แม่
ขอบคุณค่ะลูก แม่จะสู้ๆนะคะ
ยิ้มสวยให้แม่ด้วย ยิ้ม ยกสองนิ้วด้วยชูสองนิ้วให้แม่ด้วย ชูชูค่ะ
ชูชูค่ะ
ขอบคุณค่ะไหนขอจุ๊บแก้มทีนึงหน่อยเร็ว
ยากค่ะ สวย
โอ้ยเก่งจังเลยชื่นใจจังเลยค่ะ อีกสองวันเราเจอกันนะคะ ใกล้สิได้ไปประเทศนอกละตัวนี่ ขี้ดัง เอีย เอียขี้ดังมาตัวแม่จังไหนบัดนี้
โอมี่กับข้าวทาพี่ แม่จ๋าแม่จ๋าทานแม่จ๋ากินข้าวหรือยังคะถามแม่จ๋าก่อน แม่จ๋ากิน
วาย เหม็นขี้ดัง
แม่จ๋ากินข้าวหรือยังถามแม่จ๋าก่อน
ไม่กินข้าว
อ๋อแม่จ๋ากินข้าวหรือยังถามก่อน
กินข้าว
กินข้าวแล้วค่ะและนาริตะกินข้าวหรือยังคะ
พอกินกินเขาจับของร้านหนึ่งมาก่อนบ๊ายบาย
หนูกินก๋วยจั๊บเหรอลูกกินจับจับเหรอคะ
เรียกมากบน กวาดน้ำกับท่าน
มันแสบติลูก
โชเลย
กินข้าวแสบบ่ลูก
ไม่เอา
เอาคุยกับแม่ก่อน
เอาบ๊ายบายบ๊ายบายถ้างั้นบ๊ายบายก็ได้
สองใบ สวัสดีทั้งสองก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีทั้งสวยก่อนยกมือขึ้น
สวัสดีค่ะก่อน
ไม่เอา
สวัสดีก่อนนาริตะ
ค่ะ
ยิ้มสวยด้วย
อีกสองวันเจอกันนะคะยิ้มหวานค่ะ
ดูสองนิ้วใหม่สู้ๆค่ะ
อืมอีหมาเอ้ย บ๊ายบายค่ะลูกบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความน่ารักช่างพูดของหนูน้อยนาริตะจัง งานนี้เนี่ยก็ทำเอาแม่แพรวพราวเนี่ยถึงกับน้ำตาไหลเลยทีเดียว หลังจากได้ยินเสียงนาริตะบอกแม่สู้ๆนะ ท้ายนี้นะคะเราก็มีคำคมความอบอุ่นของครอบครัวเนี่ยมาฝากกันค่ะ มีแต่บ้านเท่านั้นที่พร้อมจะเปิดต้อนรับเสมอแม้ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหน สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการรายงานข่าวสารสาระความบันเทิงไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะสร้างความบันเทิงและสาระความรู้ให้กับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ